สวัสดีครับ ทำในโลกนี้ให้มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้าเจอได้อยู่กับเธอสักที อย่าทำในโลกนี้ให้มันแคบไวๆจะได้ใช้เวลาที่มี อยู่กับเธอให้มันมากกว่านี้ไม่ต้องใช้ทุกนาทีเพื่อตามหาเธอ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจมส์ มาร์ด้วยนะคะ
ครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทาง อีฟ ฟรุตตามินเลือกให้ผมเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกครับแล้วก็คือจริงๆเป็น พอเป็นน้ำผลไม้ที่แบบดื่มแล้วอร่อยครับอร่อยมีสุขภาพด้วยแล้วก็ไม่ใส่สารวัตถุการวัตถุด้วยครับผม ค่าตัวเยอะไหมเหรอครับก็จริงๆก็เหมือน ก็ไม่ไม่เยอะหรอกครับก็เหมือนตัวอื่นๆแหละครับก็เป็นธรรมชาติแล้วแต่ทางผู้ใหญ่ตกลงกันครับผม
แปดหลักได้เยอะเท่ากับหลาย
แปดหลักไหมอันนี้ผมไม่ทราบจริงครับผมว่าจริงต้องถามพี่เอแหละครับผมว่าผมว่าไม่ไม่ไม่ถึงหรอกมั้งครับ
เพราะเห็นช่วงนี้พี่เอมักจะแบบว่าเลือกงานคัดงานที่เราแบบว่าติดติดงาน
ให้ให้
ให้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 เจม
อ๋อให้ให้ผมติดติดกันอย่างเงี้ยเหรอครับ ก็ ก็ขอบคุณพี่เอครับที่ให้โอกาสเราก็พี่เอเขาก็เห็นว่าเราก็คือเขาก็เห็นว่าเราก็ตั้งใจทำงานเขาก็เลยผมเองก็ดีใจที่พี่เอเขาก็มอบ หมายงานเยอะๆให้ผมทำครับก็ขอบคุณพี่เอมากเลยครับ
แต่กับหลาย ๆ งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าพี่เอเขาก็จะปาดหน้างานรับงานที่เรากลับมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆงานเราพอจะทราบไหมคะ
อืม จริงๆอันนี้ผมไม่ทราบครับก็จริงๆเราก็มีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวครับก็ก็ผู้ใหญ่ก็ทางผู้ใหญ่เขาก็จะบอกผมอย่างเดียวครับว่างานนี้อย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นเองครับผมไม่ได้ทราบว่าอย่างว่าพี่เอไปทำอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม
ส่วนตัวเขาก็ไม่ได้มีเล่าหรือบอกอะไรเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมว่าไม่หรอกครับคือผมว่าแต่ละงานคือทางผู้ใหญ่เขาก็ท่านแต่ละท่านก็ต้องติดต่อแบบเรามาแล้วก็เขาก็ท่านก็ต้องเห็นว่าเราสามารถทำงานสำหรับแบรนด์ของท่านได้ท่านถึงจะเลือกเราครับผมว่าไม่น่าไม่น่าจะใช่หรอกครับผม
ส่วนตัวกลัวจะมีปัญหากับหมากด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
อืมไม่กลัวครับผมไม่กลัวเพราะผมเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นหรอกครับเพราะว่าทางผู้ใหญ่ก็ต้องดูดีๆก่อนว่าคือเราเราต้องทำงานให้ท่านได้ก่อนท่านถึงจะเลือกเราครับผม
มีข่าวมาแบบนี้คิดว่าจะกลับไปถามพี่เอดูไหมคะ
ไม่ถามครับผมก็เราก็อย่างที่บอกครับผมก็เชื่อว่าพี่เอเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับคือถ้าเกิดพี่เอถ้าเกิดพี่เอทำอย่างนั้นแต่ผู้ใหญ่ท่านไม่เห็นว่าผมทำงานให้ท่านได้ผมว่าทางผู้ใหญ่ก็ไม่เลือกหรอกครับ
อย่างตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเรามีพรีเซนเตอร์ประมาณยี่สิบกว่าตัวเบียดๆกับเจมส์จิเลย
อ๋อไม่ไม่ถึงหรอกครับตอนนี้เท่าที่ผมทราบก็มีเนี่ยครับมีห้าหกตัวเท่านั้นเองครับห้าหกห้าหกชิ้นแต่ว่า ส่วนพี่เอจะคุยอะไรมาผมเองก็ยังไม่ทราบเท่าไหร่พี่เอเขาเขาจะบอกตอนที่ ตอนที่ ตอนที่คือเราถึงต้องถึงเวลาต้องทำงานเขาถึงจะบอกครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเพิ่มอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็มีก็ก็คงมีมีเริ่มถ่ายทำอยู่เรื่อยๆมีอีกตัวหนึ่งครับผมที่ถ่ายทำไปแล้วฮะ
แสดงว่าเราก็ไม่มีคิวว่างเลยใช่ไหม
เอ่อตอนนี้ก็มีห้าตัวครับผมห้าตัวที่ได้ที่ออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็คิวใช่ไหมครับก็มีครับก็มีคิวว่างอยู่แล้วก็เราก็มีเวลาไปเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยครับผม
กลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนเราแข่งกันเป็นพรีเซนเตอร์กับทางเจมส์จีเนี่ยแย่งกันรับพรีเซนเตอร์อะไรอย่างนี้
อ๋อ ไม่ได้แข่งหรอกครับก็ต่างคนก็ต่างทำงานไปแบรนด์ที่เข้ามาก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็การทำงานของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมารับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ตัวนี้แหละครับก็คือส่วนตัวเราตัวผมเองเป็นคน รู้สึกว่าเราก็ดีใจหนึ่งผู้ใหญ่ให้โอกาสเราสองเราชอบเราเรารู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่อย่างที่บอกครับทั้งอร่อยทั้งดีต่อสุขภาพแล้วก็ เป็นอีฟฟรุตามินนะครับ fruit ก็เป็นทั้งผลไม้แล้วก็มีวิตามินครับเราเป็นคนชอบทานผลไม้อยู่แล้วด้วยครับ
แล้วเจมมีวิธีดูแลสุขภาพยังไงอะ
ก็ช่วงนี้ก็ถ้าเกิดเราทำงานเราก็ต้องเลือกทานอาหารที่ดีๆครับแล้วก็อย่าง อย่าง โดยเฉพาะผลไม้ครับเพราะว่าผลไม้นี่คือมีให้ให้เราทั้งทั้งอิ่มด้วยทั้งอร่อยด้วยแล้วก็ให้สุขภาพเราด้วยครับก็เนี่ยครับฟรุตามินก็คือทั้งผลไม้แล้วก็วิตามินอยู่ในขวดอีฟนี่แหละครับ
อืมอ่ะเจมส์จ้าที่ถาม
อือ
ล่าสุดที่บอกว่าเจมส์รับละครของพี่ปิ่นเรื่องข้าบดี
ครับผม
ค่ะตอนนี้ก็เลยมีข้อสงสัยว่าในตัวของพี่ปิ่นที่เป็นนักเอ่อตัวละครเอกค่ะ
ครับ
ที่มาเป็นรูปร่างชายไทย
ครับ
เอออาจจะดูไม่ character อาจจะไม่เข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวนี้เป็นยังไง
อืม ก็
ว่าเป็นตัว
จริงๆจริงๆไม่ก็เป็นเหมเนี่ยครับแต่ว่าคือเราเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ คือพี่ปิ่นอาปิ่นก็ยังไม่ได้ว่าอะไรมากก็แค่ให้ไปเข้าฟิตเนสเยอะๆครับแล้วก็ให้ไปเรียนเท่านั้นเองครับแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรถึง อาปิ่นก็ไม่ได้ว่าอะไรถึงว่าเหมาะไม่เหมาะว่าผมรู้สึกว่าอาปิ่นก็เขาก็คงเห็นว่าเรา เราสามารถรับบทบาทนี้ได้แล้วเราเองก็ต้องตั้งใจด้วยครับถึงจะรับบทบาทนี้ได้
กลัวเสียงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาไหมครับว่าหน้าเราตี๋ๆอะไรอย่างเงี้ยนะหนังไทย
ก็กลัวไหมเหรอครับก็ คือจริงๆถ้าเกิดมีก็ไม่ไม่เป็นไรครับเราเองก็ เหมือนเดิมครับเราเองก็ต้องนำคำติชมมาปรับปรุงตัวเองครับแล้วก็ไม่ได้ถึงกับกลัวว่าจะมีเพราะถึงมีเราก็ก็ใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ด้วยก็ดีก็ก็จะดีต่อต่อตัวเราเองด้วยฮะ
ก็คือ
ถุงไหม
ก่อนหน้านี้
ถุงไหมอะ
แบบว่า ทาง
ถุงไหม
ตาม
ถุงถุง
อืม
ข้าบดี
ก็
เพียงแต่ว่ายังรอนางเอกไม่ได้แต่ว่าจองตัวเจมมาด้วย
ครับ ใช่ครับก็ตั้งแต่ทุกคนก็ก็เพิ่งเขาก็เพิ่งประกาศไปเมื่อไม่นานนี้เองใช่ครับผมแต่ผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะว่านางเอกเป็นใครนะ
เออมันจะเริ่มขึ้นหรือว่าเริ่มแบบเมื่อไหร่
ไม่ทราบเลยครับผม
เพราะว่าตอนนี้พี่ปิ่นก็แค่ให้เราเอ่อ
<laughs> ยังไม่ทราบครับ เรียนแล้วก็เข้าฟิตเนสครับ แล้วก็แล้วก็ศึกษาถึงตัวละครให้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นละครที่จะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพราะเรารู้สึกนะครับว่าจะยากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพราะละครทุกเรื่องเป็นเป็นเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ใหม่ครับเราเองก็ต้องตั้งใจให้มากขึ้นครับผม
กดดันไหมครับยังไม่ทันเปิดกล้องก็ถูกแบบเมาแล้วว่าไม่เหมาะกับบท
ไม่ไม่ไม่ถามว่ากดดันไหมเรากดดันที่ว่าเราอยากทำออกมาให้ดีมากกว่าครับเราอยากจะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าเราเราเป็นพ่อเหมได้เราสามารถรับบทเป็นพ่อเหมได้แล้วเราก็ถามว่ากดดันไหมที่โดนโดนวิจารณ์ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
แล้วเราทราบหรือเปล่าว่าพี่เออ่ะเขาเห่อะมากถึงขนาดที่เขาประกาศลงอินสตาแกรมว่าตามหา เออ หนังสือข้าบดี
อ๋ออันนี้ทราบครับผมอันนี้ทราบครับก็ก็เพราะว่าเหมือนจริงหนังสือเล่มนี้หายากมากครับผมเองหาตั้งหลายรอบก็เลยทางผู้จัดการทางพี่เอก็เลยเหมือนช่วยลงประกาศลงว่าช่วยหาให้หน่อยอะไรอย่างนี้ครับผมไม่ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับที่เขาประกาศก็ก็คือเพื่อที่ว่า พวกผมจะได้ หานิยายอ่านได้ครับผม
อืม
ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณในโลกนี้ให้มันแคบลง จะได้พบว่าฉันนั้นมีเธอ ได้มีรักที่รอที่เฝ้าเธอได้อยู่กับเธอสักที อย่าทำในโลกนี้ให้มันแคบไว้ไว จะได้ใช้เวลาที่มี อยู่กับเธอให้มันมากกว่า